สบายดีรูปหล่อลูปหล่อมาแล้วสบายดีป่าลูกลูกคอยอาบน้ำแต่งตัวรอเลยเด้อพี่น้องเด้อเสือในเสือสาวอภิษ์คนสวยฝากมาให้เด้อพี่น้องเด้อได้ใส่โลเทนี่ใส่ชุดรอเลยเด้อใส่ชุดแล้วเด้อนี่ทากระอาบน้ำทาแป้งหอมๆแล้วนี่เนาะคนหล่อเนาะ พอผลกระพัน,พนปลปลกปๆูกป,ก,ปกเห็ดกับเขาพี่น้องถ้าคนเห็ดยังกินดอกพอคนก็นได้เมกเอ้ยอ่ะเมกเอ้ยเมกน่อยเอ้ยเมกนี่หน้าบางสุดพี่นอ้อชาวพิษผักมาหายเด้อสุดนี้เด้อเสือสองตัวผลผากมาหายสีแดงกับสีขาวพี่น้องเสือยืดแล้วก็อันนี้เสือมีคอผับ จะขอผ้า,าเสื้อทีทีจะได้เสือ้อส่วนส่งก็ใช้แพมเพ,พิร์ดอ่นะเมา่งเนาะเอาเม่งหน่อยเนะา,านะเ <c oughs> <c oughs> อาเม่งเนาะกิ้วกิ้วกิ้วออออกพากันมาปูสาดเหร่งอยู่นอกบ้านเด้อพี่น้องเด้อคนน้อยเขาดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวเหร่นเย็น I love you ปลาลูก I love you อ่ะ I love you ปลาลุงอ่ะ I love you อ่ะ I love you ล่ะแล้วมัน I love you ปลาลุงได้หนิได้ How ่ o w Wow ได้อยาก Wow น้ำได้ฝันอยาก Wow น้ำได้หนิได้ฝันอยาก Wow น้ำใช่ได้ั m a x ่ค่อยดังแลยค่อยกระโบอันนั้นบอกอันนั้นก่อนคือ ถอนหรเอาสบายดีพี่น้องโมเช้ามาหลามน้ำด้วยพี่น้องมายามมีแต่ผู้ไข่คอยดังและคอยยิงูคอยยิงไม่ใช่เอาดังพถอนได้แล้วลูกได้แล้วอันนั่่บไปอันไปอันยังเศร้าเนี่ยดึงดันอันยังอันในสักยาบอกเจ้าเลือดแล้วล่ะเอาแล้วก็วางยาให้พ่อแหลกได้แล้พี่น้่งได้ไรลูกคะแม่กัไข่ลูกกัไข่พี่น้องเอ้ย โอ้เชื่องาเลยเชื่อา้คนรอเลยเดี๋ยอืออุ้มขึ้นหาผัดเอื้อมอือหลนออิ่มได้สักมั้ยผมจะรู้อมายามลานเด้มอไ้จ้นมาแคนเนายามน้องเมฆมายามน้องเมฆันนาะมือในมันจะอุ้มเด็กน่อยอันันได้จะอันันกับนได่อปพูดบอกเฮกับเขาอบหมูยังว่าถากินเด้ออบมูย เพิ่นจะแช่เฉยเปล่อเพิ่นอบโมอยู่เดียวนี้เฮ็ดเองเพิ่นบอกเอ้เอาหมอยืนเจ้าสู้บันหนึ่งยืนเราเราจุกยืนจุกไรยืนจิกยืนจิกป้าเสือเพิ่นนะเว้ยงามอะไรพี่ลูกกเป็นาวนะลูกเดินกระโงได้ไหมเดินกระโดงเขาเดอนมาหายังดีใจเนาะเขาอยากมาละใส่เนาะเขาขาวเนาะ มึงนกล่องเขาจยากดนเป็นลูกกล่องก็วปนลกล่องปเนางไปทำอะอรเขจะนาหนาเน้่ก็เข่าใสแจบเลยหน้าเด็กเลยมาเบิ่งแแทบแบว่าริ้วลอยติดกันหมดพี่น้องเลยเอาเนาะรักษาสีเนาะถ่าในนี้เห็นได้รักสีด้ก่อยนักสี่เจ้าและยังงามอยู่่อยนะคอว่าเจ้าเป่เปเด้พี่น้อง่เยังสีกสี ไปตัดผมแบบที่ลายถอยหลังมาเนี่ยม่ทำแป้งตับเบาคนนั่งกุ้งเราละอะไรเราเมื่อไรโดยดักแล้วโอ้โบะหมี่ทานนี่นะไม่ชอบเลยนะอยากกินนมเหมือนมั่งในตรงลุยตรงลุยกินกระยาได้เออแกนั่งไว้กระแหนงก็อิ่มเขาเดี๋ยวพออิ่มใช่โอ้กินกับแจ่วมะกอกแช่เจเะี๊ยมมะกอกก็ได้เอาแจ่วมะกอกมามากินความอตอนเจ้าเอิญเออเจียวส้มไปงานเจ้าอ้นน้อยอะไร ยังไ่ได้ซื้อยังได้คอยไ่ได้แพงดอก4 0่สิบพันกีบร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ยเสื้อกันสี่สิบพันของันยังบ่ได้พอคอนเสื้อตสำคอยไปผ่านบอกุ่มเราไปจ้าว่เราเสื้อตัวนี้บึ้งบึ้งบึ้งไปจับตาหนึ่งจับตาหนึ่งก็้นรถไปท้าบึ้งเขาห้องสี่สิบห้าอะไรก็โตเขาสี่สิบเขาก็รุดหนพี่น้องก็เลยเอาจ้ะน่อยอันร้อยสบาทเนาะสี่สิบกันเนาะ โรยเส้าบัสก็ขายถือได้ครับเอออันนี้ก็ได้ชุดเท่แล้วนุ่งอันนี้แล้วงามได้คนใส่อะเนาะรอได้สุดรอบํามหนงามรอตะวันครับไปเฮือนชางรีอะไงไปแล้วปะไปเลยนะคนหนูไปมื่ออื่นคนหนามันสวยเราไปก็บไปไม่ยังเลยบอกกันจังว่าทันแลกวะเนาะหาอันนี้ผัดผุรีไปเลยก็ไปก็ไปวายได้หมงกล่องเจ้างามเนาะ่อยก็จีเปลี่ยนเป็นเด็กน้อยกับหม่อมอันนี้หอยก็จี๊ยาหนาเนียนเลยเนาะ มอนก็งามแล้วเขาจังหวะห้องบุกที่ได้แนวมันอะไร oppo dino สองมันงามเลยเนาะเวลาเวลกสวยังงามคือกลางเวลาเวลาสวยเลยกล้องหลังได้ไหมอันนี้อันนี้กล้องหลังก็เพิ่มอันมีตังค์กูเศร้านี่เนาะเอามีตังค์ก็เลยอุ้มเป็นชั่วโมงเกินชั่วโมงแล้วมาบุได้หายในห้องบัดรไม่เท่าน้อยแน่มึงบัดหนึ่งพาน้อยแน่มึงบัต่ตัวเองมาไปแล้วเลยวะจะบอกเลขไม่เท่า้ ทำเดียวกันลเนาะหอซามอ่เดือนเนาะลูกใรอ๋อลื่นช่องเดือนลือเดือนแปดอันนี้สามเดือนหรือบ่แลนอันนี้สามเดือนไปเริ่มข้าวแล้วสามเดือนไปแต่ได้ไม่ทำมวยเลยาะแป๊บเดียวหนึ่งเนาะเริ่มข้าวแล้ว ไม่ทำไวลืมข um ้าวแล้วเช้นในร้านออกเตะเช้นในร้านออกสเต๊ะก็ลืมข้าวัอยากนอนเลยวันนี้บอกบอกกันอยากนอนงงเงยเลบอกงงเงยนอุ้มก็หัขอยอุ้มก็หัได้แถาจีดเด้ออุ่มร้านนี้บไม่ห่เนาะคือน้ำไม่ทามวยกับ่บห่ได้มือเามือน่ะโบเาเบาเคืข่อยจัเป็นอะไรหันักเพราน้องไปแถวน้อยแมนวันนั้แบบมันมันจริงในกระโตมันตางกันนะบเออ อยู่น้ำก่อยนะน้าอ้นเนาะนิ่ง um, no. ิดบพให้พอหันไ okay. ่อ um ุ้มเขาเรียวเแง่ก anyway> um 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 ับ oh, น uh, ้อ um ้นเนาะพอดหามาทีเดียวเองนะ่ก้อก๋เตี๋ใส่ก้อนก๋วยเตี๋น้อกยเตี๋มานนมานมันจะมนันนะหัน้มอกั่านาโ้ยเบิ่งเจ้านะบิ่งบิดเปนลุงก็คนนี้ฮิวิววิวเสือในเ่องค้าหละนี่คือแถวนี้เนาะ านชเทเนดเทานทา่อนมอยยังวาอีฉังกด็อกเตอร์ดอกเตอร์ลี่เราได้คนาีเราได้คนเนาะด็อกเตอร์จชนทาะด็อกเตอร์จันทาของกนี่ก็ได้เนาะคืทันโมเมอของการเนาะมาซื้อนี่แหละว่าเราไม่าซื้อบมีเมฆอบมีเมฆอันนี้มีเมฆ อันนี้มีมฆอันนี้ก็มีมฆอันนี้ก็มีมีเดนอนดับเตอร์ดี่ัมับเตอนนี้คือจีนเลยต้ิดเตอนตจีนดอกเตอร์นี่ฮะเน่อยืนไปแข่งแขนลยเนาะยืนแขนคหน่คอนเสิร์อุ้มเด็กน้อยเขได้เขาีเด็กน้อยให้ลีออยากอุ้มเด็กน้อยให้เน้ดอุ้มี่จะอยากหอมเขาลงไปอย่ดมเนาะเอามห็นมากินกับ กอนัเพลงนัดดมบิดมือได้ันเอ้ยเพิ่นก็อยู่ในห้องเอพี่น้องนัดมบิดมือกันนะใครแน่แล้วใครแน่แล้วบอสบอสอีกแล้ คิดนิกาเท่าช่องเท่ามาเยี่ยมร้านพี่น้องลาไปก่อนเด้จ้าขอบคุณสุกูสุคนเขามารับชมลาก่อนจ้าลา้ก่อนเด้จ้า